In this world, everyone is an actor. Scene changes on stage. Who is the leading role and who is the supporting role? Players are playing with it. Emotions are like a game of chess. Be cautious at every step. Who is the winner and who is the loser? Ooh, ooh, ooh. Ooh, ooh, ooh. Players are playing with it. Emotions are like a game of chess. Be cautious at every step. Who is the winner and who is the loser? Ooh, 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 ooh. In this world, everyone is an actor. Scene changes on stage. Who is the leading role and who is the supporting role? Players are playing with it. Emotions are like a game of chess. Be cautious at every step. Who is the winner and who is the loser? Players are playing with it. Emotions are like a game of chess. Be cautious at every step. Who is the winner and who is the loser? Ooh, ooh, ooh. Ooh, ooh, ooh. Ooh, ooh, ooh.
มาครับจะบอกวิธีปลูกโหระพา
จ้ะ
เอออันนี้ผมปลูกโหระพานะครับนี่นี่ปลูกประมาณสิบกล่องครับ
จ้ะ
แมนวิธีปลูกบ่ยากเนาะเนี่ยเตรียมกล่องโฟมเตรียมหยังมา
จ้ะ แมน
นี่ผมก็เติมน้ำเติมปุ๋ย AB เรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
นี่กระถางที่ผมใส่เนาะเออกระถางหกนิ้ว
จ้ะ จ้ะ
นี่เตรียมปุ๋ยมะพร้าวมาครับ
จ้ะ
เตรียมปุ๋ยมะพร้าวมาแล้วเตรียมต้นกล้าสำคัญคือต้นกล้าเนาะครับนี่
อ่าต้นกล้าเขาจะเป็นอย่างนี้
อ่า
อ่า
ต้นกล้าพี่น้องหาได้ตามตลาดก็ได้ครับตลาดร้านค้าทั่วไปเขาก็มีขายอยู่ดอก
จ้ะ จ้ะแต่อันนี้เขาเพาะเองหน่อยก่อนเนาะ
อันนี้อันนี้คือผมคือผมเพาะเองผมเพาะในถาดหลุมนะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เออถ้าเขาม้วนอยู่ให้พยายามดึงออกด้วยครับเด้อ
จ้ะ
เออดึงอะไรก่อน
จ้ะ
อืมเดี๋ยวเขาจะเอา ปุ๋ยเผาใส่มาใส่กระถางก่อน
ขุยมะพร้าวใส่เนาะ คือตัวนี้เขาไม่ได้ใส่ดินเลยเขาใส่แต่ขุยมะพร้าวอย่างเดียวหน่อยก่อนเนาะ
ไม่ได้ใส่ดินนะครับอืม แม่นอันนี้คือปุ๋ยเผาบดละเอียดเลยครับนี่สับละเอียดเลย
จ้ะ
อืม อ่าประมาณนี้
ใส่ไปตรงเต็มกระถางแห้งเนาะค่ะเนาะ
อ่าประมาณนี้
จ้ะ
อ่าก็เปิดให้เป็นหลุมเล็กน้อยพอก็เอาต้นกล้าครับ
จ้ะ
ใส่
ต้นกล้าที่เขาเตรียมไว้น้อยก่อนเนาะ
อ่าใส่เข้าไป
อืม
อ่ากบต้นเขาจักหน่อย
จ้ะ
อืม ง่ายเฮียง อันนี้เขากะมะขาเชื้อราครับคือ
อ่า
เออน้ำที่เขาผสมน้ำเอ่อผสมไตโคโดมา
แม่นจ้ะ
เออผสมไตโคโดมามาลดเออเออมาหดเลย
เขาจะหด จ้ะ
อืมหรือว่าพี่น้องก็จะดีกว่านี้ก็ไปเอาขุยมะพร้าวนี่ไปแช่น้ำก่อนเนาะ
กัน แม่นจ้ะ
แช่น้ำในไตโคโดมาก่อนก็ได้ครับเพื่อฆ่าเชื้อราเนาะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เนี่ยคือเขาบ่ให้บ่ให้เขาเป็นโรคนะครับเนาะเพราะพืชพวกนี้มันมันมักเป็นโรค
จ้ะ แม่นจ้ะ
แม่นมันเป็นโรคไงเนี่ยแค่นี้แหละ
จ้ะแล้วล่ะ
มันจะล่องเออมันจะล่องกองเลยเลย
แล้วเขาก็มาโยนลงกองเลยเนาะค่ะเนาะ
เออที่เขาเติมน้ำเติมปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
อืม
อืม
แค่นี้แหละ
จ้ะ
จบเลยง่ายแห้ง
จ้ะนี่อันนี้เฮาปลูก สิบต้นบอยก่อน
ปลูกสิบต้นครับปลูกสิบต้น
จ้ะ
อุปกรณ์กับอย่างที่บอกครับเนี่ยปลูกแบบนี้บ่ต้องมีถ้วยหยังมากมายมีกระถางมีกล่องโฟม
จ้ะ อ่าจ้ะ
เออกับน้ำปุ๋ย AB
แมนค่ะ
ก็ปลูกได้แล้วมีต้นกล้าแค่นี้เองสามารถปลูกไว้กินเก็บกินเก็บขายได้ในครัวเรือนได้เลยเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
ง่ายแห้งแบบนี้การดูแลกับอย่างครับปลูกเริ่มต้นเลยนี่โหระพานี่หนึ่งเดือนเลยบ่ต้องเติมน้ำหยังเขา
จ้ะ จ้ะ แมนค่ะ
แม่นง่ายแห้ง
จ้ะ
บ่ต้องมาเฮ็ดหยังอีกแล้วหนึ่งเดือนพอหลังจากถ้าเขามีน้ำลด
จ้ะ
เขาก็แค่สลับแบบว่าเติมน้ำเติมปุ๋ย
อ่า อืม
สังเกตสีปุ๋ยไว้น้ำสีปุ๋ยไว้แบบช่วงแรกๆที่เขาเห็นว่ามันแดง
อ่า
ถ้าหลังจากที่ตอนเขาโตแล้วเขาใหญ่แล้วเขาแบบน้ำเขาปุ๋ยเขาจ้างเขาก็เติมน้ำปุ๋ยเขาไป
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
จะเครื่องถ้วยถ้วยก็ได้เออจังไง
จ้ะ จ้ะเต้าปุ๋ย
อืมเติมเติมเติมปุ๋ย
อ่า
เออเติมปุ๋ยเครื่องถ้วยอันนี้คือเติมเต็มเนาะครับ
จ้ะ จ้ะ
เออตอนแรกเราเติมเต็ม
จ้ะ แมน
อืมพอครั้งต่อไปแมนพอครั้งต่อไปเดี๋ยวเขาน้ำลดแล้ว
จากที่ จ้ะเติมเครื่องเครื่องถ้วย
เราเติมปุ๋ยแค่นี้ แมนครับ
จ้ะ
เติมแค่นี้พอ
จ้ะ
เลี้ยงเขาไว้เลยเวลาเขามีดอก
อ่า
พยายามตัดดอกออกนะครับเด้อเขาจะได้มีเก็บกินเก็บขายได้เรื่อยๆ
จ้ะ ได้ด้นเนาะค่ะเนาะ
แมนเก็บไปด้น
ต้นเพิ่นก็สิบ่แก่เร็วเนาะไอ้กวางเนาะ
แมนแมนต้นเขาจะโบแก
จ้ะ
ง่ายแห้งแบบนี้นะครับสามารถทำตามได้ด้วยครับเด้อคลิปนี้นะครับขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะ สวัสดีค่ะ